บัดเดี๋ยวนี้นะเป็นเรื่องเป็นราวขนาดกับเรือฟิวเจอร์บอร์ดเนี่ยถ้าโมสังโคข้าเจ้ากับบัตตันได้พอเนาะกำเดียวบ่ได้สองแสนแปดคนคอมเมนต์มาไปสามร้อยก็คือคอมเมนต์แบบถล่มทลายแตกแตนว่าแม่หลวงมันเป็นไปบ่ได้ระวังมันฮักเกิงระวังมันปิ้นจะลิ้นเนอะมันไปจุแม่หลวงขี้โม่บัดนี้จะบอกไว้เลยนะปีใหม่เมืองปีหน้าน่ะใครที่ว่าแม่หลวงขี้โม่เตรียมน้ำขมิ้นส้มปอยไว้เลยเนอะไปขอสุมาแม่หลวงปีใหม่เมืองปีหน้าน่ะเนอะเตรียมไว้เลยเดี๋ยวแม่หลวงจะขึ้นไปพอว่าเรือเนี่ยเนี่ยสภาพเนี่ยเนี่ยอันนี้คือเขาใจงานไปแล้วนะนี่ ใจงานไปแล้ววันค่ำไปพายวันค่ำแล้วเราจะไปดูสภาพว่าเขาพายแล้วเป็นอย่างไรเนาะไปพอกัน ทุกคนตอนนี้นะเจ้าตอนนี้เขาอยู่ในเรือกองกระดาษเรือพลาสติกนะของเขาที่เขาทำเรียบร้อยแล้วนะทุกคนนี่นี่นี่เขาอยู่ในเรือของเขานะเจ้า นี่เขาอยู่กลางน้ำนี่น้ำท่วมนะ น้ำท่วมนะขนาดแต่เขาทายนักบ่ได้เขากลัวกลัวโทรศัพท์ตกน้ำ ตอนนี้เรือของเขาว้าย นี่นะเจ้าลอยน้ำได้เด้อใครว่า ว่าไปเด้อว่าไปนี่เรือเขาพายน้ำท่วมขนาดนี้ ดู ไปกึ่งนี่อันนี้บ้านคนนะทุกคนนี่
น้ำท่วม
อ่ะโทษหนีพะมึงออกไป มันใกล้ไปหรือเปล่าเนี่ย เอ้ยเรือเรา เรือกันนี่มันจะไปจ้าเลยนะทุกคน <laughs> เรือ
ทวนน้ำน้ำอะไรนะ เออน่าทำท่าบอก ทำท่าเหมือนพาย
นี่ใครว่าบ่ได้ มาไก่แล้วเนยจากหน้าปุ่นนะคนนะนะพวกเขาละมาจากลูกปุ่นมาน่ะทุกคนปุ่นนะดูถูกเรือกองกระดาษเขาบ่ได้เด้อขณะเขาบอกพายมันไปคนเดียวเลยเนี่ย ขณะเขาบอกพายมันไปคนเดียวเลยนะเพราะมันมีคนหลัก
ที่เดิมนะทุกคน ที่เดิมนะตอนนี้
ไปได้ ไปได้กอ หืม
เอาอันนั้นมาไหมรูป
นี่ทุกคนเรือ ฟิวเจอร์บอร์ดประสบความสำเร็จนะนี่ ดูสภาพเรือ วันค่ำ วันค่ำตั้งแต่เรือลำนี้ก็ยังใช้ได้อยู่ถือว่าคุ้มถึงแม้มันจะแหลว ในวันนี้ก็ถือว่าคุ้มนะเจ้าอ่ะทุกคนก็หันละเนาะก็คือว่าเฮาอ่ะบ่จะเอาไปน้ำไหลโซ่โซ่โซ่เฮาก็คงไปเฮาก็คงรักษาชีวิตเฮาไว้เป็นอย่างดีเหมือนกันเนาะชีวิตเฮาก็มีค่าเนาะแล้วเดี๋ยวจะขึ้นไปพอเรือลำแรกที่เฮาเคยทำนะที่เฮาเคยบอกไปว่าเฮาเคยถ่ายงานสปอนเซอร์เอาไปลงนะแล้วก็นั่งสองคนเนาะไปถ่ายพอว่าเป็นยังไงพ่อง
ลุยเลย มีผักบุ้งสู้สู้
เป็นกำลังใจให้แม่ด้วยนะมาวา
ค่ะ
ไป นี่ไงเรือโจรสลัด อ่ะทุกคนก็หันแล้วเนาะว่าเรือมันใจได้แต่นะคะมาพอสภาพหลังจากที่เขาใช้งานไปแล้ว อันนี้ตังก้นมันหนานี่มันดูขูดขีดผ่องแล้วเขาใจอันนี้เทปกาวผ้านี่มันเหนียวขนาดเด้อนี่เทปกาวผ้านี่นะนะคะว่าปิ้นจะลิ้นพอ แต่ว่าตีอันหันตีน้ำเข้าหันมาใจน้ำเข้านะ ผักบุ้งวิทน้ำเข้าใส่ เอากระมังเข้าใส่ นี่ อืม นี่คือสภาพหลังจากใช้งานไปแล้ว ปิ้นความปิ้นหงายไปก็หลายรอบว้ายมีไส้เดือนตัว นี่ โอเคก็ทุกคน เคลียร์หรือยังเรื่องเรือฟิวเจอร์บอร์ดใช้งานได้แต่แต่บอกว่ามีคำเตือนห้ามเอาไปน้ำเชี่ยวน้ำไหลแห้งน้ำปิงอีบ่ได้นะอันตรายโอเคก็ถ้าน้ำท่วมแบบว่าบ่ได้เชี่ยวอย่างนี้พอใจได้อยู่เนาะ